ก่อนนะคะซับหน้านิดนึง โอ้โห ตัวจริงค่ะนะคะหล่อออร่ามากเลยนะคะ นี่แค่ความสนุกเริ่มต้นนะคะ เรายังมีความสนุกรอคุณอยู่อีกค่ะนะคะ เรายังมีกิจกรรมมีเกมนะคะต่างๆนะคะรอให้คุณได้มาร่วมสนุกขึ้นบนเวทีกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณกราฟโอ้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
สวัสดีครับผม ใช่ครับ โอ้ถึงถึงปีไหมครับ
เกือบเลยอ่ะ หล่อออร่ามากยังหล่อแบบสดใสอยู่เสมอเลยค่ะนะคะก็นะคะเดี๋ยวช่วงนี้น้องให้กล่าวทักทายนะคะคุณลูกค้าของ
นานมาก โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
Slim Concept แล้วก็แฟนคลับนะคะอย่างเป็นทางการอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ
ได้ครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้อง ขอสวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับผมที่ อยู่ตรงนี้แล้วก็ที่ไม่ได้มาในวันนี้ด้วย แล้วก็ทั้งพี่ๆชาวไทยแล้วก็
อืม
inter fan เลยนะครับ ก็แล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนคลับของทางสลิมสลิมคอนเซปต์ด้วยนะครับผมก็ผมกลัฟคณาวุฒินะครับ
อีกเลยค่ะ
ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้ไม่ไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ แต่ที่ยากจะเป็นเรื่องของการทำงาน
อ่า อ๋อ
มากกว่าครับผม
การทำงานมากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ในเรื่องนี้ต้องมีเทคนิคการมัดใจเยอะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับก็ตามชื่อเรื่องเลยครับ มัดหัวใจยัยซุปตา
อ๋อ
อ่า ครับผม
น่าติดตามน่าติดตามอ่ะ แม่ปลายปีนี้รอชมแน่นอนที่ช่องสามอ่า
ใช่ครับผมทางช่องสามนะครับ
นอกจากนั้นก็ยังจะมีภาพยนตร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมชื่อเรื่องว่าบัวผันฟันยาครับก็ ก็เล่นเล่นคู่กับเอ่อพี่แอนทองประสมครับผม
ว้าวน่าติดตามมากๆเลยนะคะรอติดตาม
ครับ มัวแต่ไปเล่นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะทำให้หน้าของเราเนี่ยเกิดแบบเอ่อสิวอุดตันได้ทำให้แบบผิวหน้าของเราเนี่ยอาจจะไม่เรียบเพราะว่าเราก็อาจจะต้องใช้หน้าของเราในการทำงานด้วย
ค่ะ อื ม ค่ะ อ่าถูกต้องนะคะก็คือเคล็ดลับกลับถึงบ้านนะคะเก็บของอะไรทุกอย่างปุ๊บ
ใช่
เช็ดหน้าก่อนเลยอันดับแรกอ่านะคะนอกจากการเช็ดหน้าแล้วมีเคล็ดลับอย่างอื่นอีกบ้างไหม
อย่างแรกเลยครับผม กินอาหารที่มีประโยชน์อันนี้ก็สำคัญครับผมเพราะว่า
อ่า สำคัญ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าการการที่เรากินอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถดูดซับสารอาหารตรงนั้นเนี่ยมาใช้ได้ทำให้ส่งผลดีต่อร่างกายเราด้วยเพราะฉะนั้นก็กินแต่ของมีประโยชน์กันนะ
ค่ะ อืม นะคะ <laughs> บอกแฟนคลับใช่ไหมคะ
บอกตัวเองนะครับ
บอกตัวเองด้วยนะคะนี่ก็เป็นนะคะวิธีการดูแลนะคะก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะก็มีวิธีการดูแลเป็นของตัวเองหลากหลายกันออกไปนะคะก็ปฏิบัติตามคุณก๊อฟได้กลับไปคือสำคัญมากเลยคือเรื่องของการทำความสะอาดแล้วเนาะ
ครับ ถูกต้องครับผม
อ่า นะคะเอาล่ะเนี่ยพูดคุยกันมาหอมปากหอมคอแล้วค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เล่น game กันดีกว่า
ได้ครับ
อ่า
เกมเกมรู้สึกว่าจะสนุกด้วย
สนุกด้วย
ครับ
เราจะให้คุณก๊อฟเล่นด้วย
ได้ครับ
อ่า พร้อมที่จะเล่นนะ
พร้อมมากเลยครับผมวัน
โอเค นะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเรามาหาผู้โชคดีกันก่อนนะคะโดย
ครับ
game แรกของเราเนี่ยจะเป็นนะคะ เกี่ยวกับอวัยวะจ้ะ เล่นเพลงอวัยวะหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ดีกว่า
ให้ให้ทายให้ทายตัวอักษรอ่าให้ทายตัวอักษรนะคะว่านะมีตัวอักษรนี้มีอวัยวะที่ขึ้นต้นด้วยอักษรนี้คืออะไร
ครับ
นะคะก็ ยกตัวอย่างเช่นนะคะตัวตัวขอไข่ อ่า ประมาณนี้แขนขาประมาณนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราหาผู้โชคดี
ทำไมรู้สึกมีคนเชียร์เยอะมากเลย
เออทำไมแฟนคลับเยอะจังเลยทำไมแฟนคลับเยอะจัง
อันนี้ที่เขามาเขาไม่ได้มาดูกราฟนะ
อ๋อมันมาตามเชียร์พี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วผมขอกรีดด้วยได้ไหม
ไอ้กราฟเกาะพี่ดังได้เลย
น่าน่าน่าแซวกันแซวกันอ่ะ
ขออนุญาตก่อนนะครับผม
จ้ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อคุณโอ๊คค่ะ
โน
คุณนก
นะคะ แม่หลงไหลจริงถ้าอย่างนั้นค่ะแฟนคลับเยอะขนาดนี้เอาข้อ
เอฟ ซีเยอะจริงครับ
จ้างเหรอ
เอาข้อยากๆให้ดีกว่าดีไหมดีไหมแกล้งเขาเลยนะเอาข้อยากๆนะอ่
ดีครับดี ได้ครับ
เรายอมแพ้กลัฟเลยได้ไหมอ่ะ
า ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยนะจ๊ะ
ไม่ลองก่อนเหรอครับ
เอาได้ได้
อ่ะลองดูก่อนลองดูก่อนอ่ะอวัยวะนะคะที่ขึ้นต้นด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะให้คุณกัฟตอบก่อน
อืม
นะคุณกัฟเดี๋ยวเราให้สิทธิ์คุณกัฟตอบก่อนเพราะว่าเขาแอบดูคำตอบดิฉันแล้ว
ได้ครับ โอเคครับผม
แพ้มีบทลงโทษนะคะไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีค่ะนะคะโอเคค่ะอวัยวะที่ขึ้นต้นด้วย โมม้าค่ะ
มือครับ
อ่า ข้างข้างล่างอย่ามองเขาดิอย่ามองเขาอย่าอย่ามองเขา อ่ะตอบว่า
มาม มามค่ะ
รับม้ามเหรอ
พอพี่เป็นรับมามค่ะ
เรามา อ่ะมาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เอาแค่นี้เหรอคะสองคนเอา
แค่นี้แหละ
เอ้า
ฉันก็คิดถึงแล้ว
จบแล้วเหรอครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว
เอาผมก็นั่งคิดมองมาอยู่ว่ามีมีอะไรอีก
ให้ให้คนละหนึ่งคะแนนเออมันยากเกินไป
อ๋อ โอเคได้ครับผม เอานี่
คิดเป็นยังรู้รู้เลยอ่ะ
เราให้หมดเวลาคุณแล้วค่ะคุณต้องลงแล้วค่ะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันไปถ่ายยืนประจำจุดนะคะถ่ายรูปกล้องกลางทีมงานยืนประจำจุดนะคะ
ยินดีด้วยครับพี่นก ได้ครับ
ค่ะคุณน้องค่ะท่านใดคะอ่าเรียนเชิญเลยค่ะ โอ้โห
โอ้ คนนี้คนนี้ก็เอฟ
นี่ก็แฟนคลับ
ซี เยอะครับ
เอฟ ซี ก็เยอะนะ แนะนำตัวหน่อยจ้าหนูชื่ออะไรชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
พิมพ์อ่าคุณพิมพ์
ค่ะ ค่ะ
คุณพิมพ์ค่ะจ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 ะสู้คุณกัฟได้ไหมอ่ะ ได้ไหม สู้สู้ไหวสู้ไหวนะต้องสู้นะอ่ะคุณพิมพ์คะนะคะ อวัยวะค่ะที่ขึ้นต้นด้วยลอลิงคุณพิมพ์ตอบค่ะลอลิงคุณกัฟค่ะตอบว่า
ลิ้นครับ
อ่า ลิ้นลิ้นถูกถูกอ่ะลอลิงจ้ะคุณพิมพ์จ๋า อะไรนะตอบดังๆตอบดังๆลำไส้
ลำไส้ค่ะ
ลำไส้
อ่า
ถูกต้อง
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
รับของรางวัลเลยเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะคะมองกล้องกลางของทีมงานนะคะ อ่า ก็มีวิธีการถ่ายให้น่ารักน่ารักได้ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพิมพ์นะคะเดี๋ยวยื่นไมค์ด้านล่างเลยนะต่อเลยแฟนคลับ ชื่อคุณอะไรคะ แนะนำตัวนิดนึง
โซลาค่ะ
ครับผม
อ่า ข้อนี้ค่ะอวัยวะนะคะที่ขึ้นต้นด้วย คอควายค่ะ รู้เลยรู้เลย คอควายค่ะคุณกราฟคุณกราฟคุณกราฟ คุณกราฟว่ายังไงคะคอควายค่ะ
ทำไมต้องหัวเราะกันครับ
คุณก็ไปจี้ตูดเขาไม่ได้อะไรเลยเออ
คอควาย
คอควายจ้ะ คุณครับตอบมีคำตอบนั่นก็คือ
นิ้วครับผม
อ่า คิ้วคิ้วถูกต้องอ่ะตามคุณแล้วค่ะตอบว่า
คอค่ะ
คอ
คอ
โอเคครับ
คอก็ถูกต้องค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
คออย่างเดียวดีกว่าครับ ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยินประจำจุดถ่ายรูปกันนะคะ อ่า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะครับ
คุณอ้อ
อ๋อ
อ่าคุณอ้อ
เฮ้ย ต้อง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 อ๋ออ๋อ
อ้อ
อ๋อ
อ้อ
อ๋อ ครับสวัสดีครับ
นะ อ่ะ ข้อที่สี่ค่ะพยัญชนะที่ ขึ้นต้นด้วยสอเสือ สอเสือค่ะคุณกัฟตอบว่า
ตอบว่า
ตอบว่า
ส้นเท้าครับ
แม่ไปไกลมากส้นเท้าก็ถูกอ่าต่อไปค่ะคุณน้าจ๋าตอบว่า
ครับผม
อะไรนะคะ
หาสมอง
สมองสมองก็ถูกต้องค่ะขอเสียงปรบมือด้ว้ยค่ะ
เย
อ่าเดี๋ยวยินประจำจุดถ่ายรูปนะคะมองกล้องตรงกลางทีมงานนะคะ
จริงครับ
หล ข้อสุดท้ายแล้วนะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะชื่อคุณอะไรคะ ชื่ออามค่ะคุณอาร์ม
ครับ
อาร์มจ๋าสี่ข้อที่ผ่านมาตอบว่าเขาได้หรือเปล่า ตอบได้ไหม ยากอยู่ ยากอยู่คุณกราฟช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะถ้าจะตอบไม่ได้นะโอ้ใจดีจังเลยนะอ่ะไม่เป็นไรนะ
ได้ครับ แต่แต่แต่ขอดูโจทย์ก่อนนะครับ
<laughs> ได้ค่ะโจทย์นั่นก็คือ อวัยวะที่ขึ้นต้นด้วย หอหีบค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงอะไรอุ้ย คุณกราฟคะคุณต้องตอบแล้วค่ะหอหีบค่ะ
หัวแม่โป้งครับ
หัวไม่โป้ง ถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่า อ่าถูกถูกต้องค่ะ
เย่
เย้ ต่อไปค่ะ หอหีบค่ะ
หัวใจค่ะ
ว้าว
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ เดี๋ยวอะไรนะ
ขอขอท่าด้วยได้ไหม
อะไรนะอะไรนะ
ขอแบบตะกี้เลยครับ
อ่ะ
หัวใจค่ะ
แหมที่เด็ดของเราคนสุดท้ายเลยนะก็ถูกต้องเลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับ
อายืนประจำจุดถ่ายรูปกันนะคะ น่ารัก ขอบคุณค่ะ พร้อมเลยนะคะ
พี่เขาขอสลับฝั่งนิดนึงได้ไหม
ขอสลับได้ค่ะได้เลยเชิญเลยค่ะอ๋อ แอนแน่ แหมบอกเราก็ได้เดี๋ยวเราบอกไงเดี๋ยวเราสลับให้ <laughs> อ่ะ game ที่สองของเราค่ะวันนี้เรามีซองค่ะเดี๋ยวเราจะเล่นนะคะ